หลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าหนึ่งในภารกิจที่ทางกลุ่มกปปส.จะมีการดำเนินการนั่นก็คือปฏิบัติการไล่ล่าขอลายเซ็นนะคะแต่เป็นการขอลายเซ็นของผู้นำครม.คณะนี้ที่ยังมีการทำงานกันอยู่นะคะทั้ง
ใช่ครับ
12 ท่านที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาก็เพื่อจะกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งแล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะ โดยทางเลขาธิการกปปส.ได้ประกาศขั้นตอนในการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยบอกว่าจะทำจากเบาไปหาหนักโดยในช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะคือวันที่ 19 ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมจะแบ่งกำลังกันไปตามหาคนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีแล้วยังไม่ยอมลาออกเพื่อจะขอให้เขานั้นลาออกจากตำแหน่งแต่ว่าจะไม่ไปใช้กำลังประทุษร้ายและก็เชื่อว่าภายใน 3 วันจะตามตัวเจอได้จนครบทุกคนหากไม่เจอที่ทำงานก็จะไปที่บ้านค่ะโดยมีการประกาศรายชื่อเป้าหมายชุดแรกออกมาเป็นที่ไม่พลิกล็อกเท่าไหร่นะคะอย่างที่เราได้ทราบกันว่าผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลก็เป็นรายชื่ออันดับหนึ่งที่จะมีการไปตามหาเพื่อขอลายเซ็นในการคืนอำนาจครั้งนี้คนต่อมาคือนายพงเทพเทพกาญจนานะคะนายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลนายจรุพงษ์เรืองสุวรรณนายชัยเกษมนิติสิรินายชัชชาติสิทธิพันธ์นางเบญจาหลุยเจริญนายยันยงพวงราชนายวราเทพรัตนากรนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยนายจตุรนต์ฉายแสงและคนสุดท้ายนายณัฐวุฒิใสเกลือค่ะคนนี้อาจจะพบได้ที่เวทีนปช.นะคะทั้ง 12 คนนี้ก็จะมีการ
ครับ
ไปตามตัวนะคะเพื่อที่จะขอลายเซ็นอย่างที่ดิฉันได้บอกไปโดยทางคุณสุเทพคาดหวังว่าข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมจะลุกขึ้นปฏิเสธอำนาจของคณะรัฐมนตรีแล้วก็ให้ความร่วมมือกับแนวทางของกปปส.รวมไปถึงมั่นใจว่าวันที่ 27 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันประกาศชัยชนะแน่นอนแต่ถ้าไม่ชนะก็ยืนยันว่าพร้อมมอบตัวค่ะส่วนทางด้านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสอรส.บอกว่าพร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายจับแกนนำกปปส.โดยเฉพาะกรณีของเลขาธิการสุเทพเทือกสุบรรณที่บอกว่าจะเข้ามอบตัวหลังจากจบภารกิจในวันที่ 27 พฤษภาคมหากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ไม่สำเร็จ ส่วนการประเมินทิศทางของกลุ่มกปปส.นั้นนะคะพลโทภราดรยังคงเชื่อมั่นว่าสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์จะไม่ทำการตัดน้ำตัดไฟหรือว่าตัดระบบสาธารณูปโภคเพราะว่าจะทำให้กระทบกับประชาชนเป็นจำนวนมากแล้วก็คงจะมีคนเข้ามาร่วมกับการชุมนุมในครั้งนี้มากพอสมควรนะคะส่วนความเคลื่อนไหวของ ผู้ดำรงตำแหน่งแทนนายกครั้งนี้นะคะคุณนิวัฒน์ธำรงกับคณะรัฐมนตรีบางส่วน
ครับ
วันนี้ก็มีกิจกรรมอยู่ที่ทางภาคเหนือด้วยนะคะโดยได้มีการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็อาจจะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงของตอนเย็นๆด้วยแต่ว่ากำหนดการจะกลับกี่โมงกลับที่ไหนยังไม่มีรายละเอียดออกมา